ผลิตภัณฑ์ล้มเหลวใช้งานไม่ได้นะครับ การเปิดใช้งานผลิตภัณฑ์ล้มเหลว เปิดใช้งานไม่ได้นะครับ ซึ่งเราได้นำเสนอวิธีการแก้ปัญหาไป หลากหลายแบบมากนะครับ มาวันนี้ เราจะมา แก้ปัญหานะครับ การเปิดใช้งานผลิตภัณฑ์ล้มเหลว นะครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับ ซึ่ง เป็นวิธีที่ทาง Microsoft แนะนำนั่นเองนะครับ ถ้าเรา เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับของ Microsoft นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์นี้ไว้ให้นะครับ เขาบอกว่านะครับมีข้อผิดพลาดนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มี สิทธิ์การใช้งานเปิดใช้งาน Office นะครับ ซึ่ง ข้อผิดพลาดนี้นะครับ อาจจะ เกิดจาก ปัญหานะครับ ตามขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สี่นะครับ ผม เลื่อนลงมานะครับ ด้านล่างนะครับ เจอนะครับ เจออีก วิธีหนึ่งนะครับ ถ้าหากเราแก้ปัญหาทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังไม่สามารถเปิดได้นะครับ ลองอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับการแก้ปัญหาก็คือ ตรวจสอบ ตรวจสอบวันที่เวลาและ โซนเวลาในคอมพิวเตอร์ของเรา นะครับ ซึ่ง วิธีการ นี้นะครับอาจจะ ช่วยให้เรานะครับเปิดโปรแกรม Microsoft Office ขึ้นมานะครับได้ตามปกตินะครับ นะเครื่องที่ เปิดไม่ได้นะครับ ให้นะครับทำการตรวจสอบ วันที่วันเวลาและโซนเวลาในคอมพิวเตอร์ ของคุณ นะ Windows สิบเอ็ด Windows สิบ นะครับมีวิธีการตามสเต็ปนี้นะครับ ส่วน Windows แปด จุดหนึ่ง Windows แปด ก็ ทำตามขั้นตอนดังนี้ ส่วน Windows เจ็ด นะครับก็ทำตามขั้นตอนดังนี้นะครับ โดย วิธีนี้นะครับวิธีนี้ ของผมเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับผมก็ เขาบอกให้ไปตั้ง วันที่ตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกขวานะครับแล้วก็ adjust date time นะครับ เดิมทีมันเป็น แบบนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ คลิกขวา adjust date time ก็จะมา แบบนี้ใช่ไหมครับจากนั้นนะครับก็ ปิดนะครับ ปิดเสร็จแล้วนะครับกด change ตัวนี้ แล้วก็ตั้งวันที่ให้ถูกต้อง เวลาให้ถูกต้อง จากนั้นก็กด Change นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับ ลองไปเปิด Microsoft Office ดูนะครับ ว่าเปิดขึ้นมาได้ไหมนะครับ โอเค เปิดได้นะครับ ถ้าเปิดขึ้นมาไม่ได้นะครับ ให้ทำตามสเต็ปต่อไปอีกนะครับ ก็คือ เรียกใช้ Office ในฐานะผู้ดูแลนะครับ วิธีการทำแบบนี้ทำยังไงนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือ เปิดที่โปรแกรมนะครับ แล้วก็ค้นหา Microsoft Office นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ search เข้ามาแบบนี้แล้วก็คลิกขวานะครับ ปกติเราก็คลิกเลยใช่ไหมครับ แล้วก็เปิด อันนี้ให้คลิกขวาแล้วก็คลิกที่ Run as นะครับ Administrator นะครับ ก็จะสามารถเปิดใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีนี้นะครับ อ่า แล้วก็วิธีสุดท้ายนะครับ ก็คือตรวจสอบ firewall นะครับ ตรวจสอบ firewall ซึ่งวิธีการตรวจสอบ firewall นะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับสำหรับ Windows สิบ Windows สิบเอ็ด นะครับ อ่า แล้วก็เข้าไปที่อะไรครับ Start นะครับ Setting นะครับ Privacy Windows นะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ตรงนี้นะครับ ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับการแก้ปัญหานะครับ ผลิตภัณฑ์ล้มเหลวนะครับของ Microsoft นะครับผม Office นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ